สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการเอามั้ย
สวัสดีครับ อัปเดต
นะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตสิ่งต่างๆนะท
ครับผีม
่คุณเห็นแล้วต้องอยากได้
อืม
นะครับผมเมื่อวานนี้เรามีอัปเดตไปแล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตอีกในวันอาทิตย์นะครับเที่ยงๆอย่างนี้นะครับผม
อ่ะ ครับผม
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่ะ
เมื่อวานเราได้พูดถึงเรื่องของอัปเดตในส่วนของ device ที่เป็นหูฟัง
ทั้งหูฟัง
Audio Technica
ใช่แล้วก็กล้อง
กล้อง ZV-1 สีขาว
ตัวที่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ Facebook ก็มีแอป
อ่า
Neighborhood ใช่ไหมที่พี่นัทบอกว่าอยากจะรู้ว่าข้างห้องเนี่ยตกลงเขาทำอาชีพอะไรกันเขาเป็นใครมาจากไหน
ฮูดใช่ เขาเขาอยู่จริงๆหรือเปล่า
นะครับผมส่วนวันนี้มาในส่วนของ device
อ่ะ
แต่ขยับมาอีกนิดนึงสำหรับคนที่ทำแบบว่าเป็นอาชีพจริงจังอ่ะแบบโปรนิดนึงนะ
อ่ะ อืมครับผม
เคยได้ยินคำว่าชื่อ Lumix ไหม
อ่ะก็คือกล้อง mirrorless เนี่ยของ
กล้อง
Panasonic เลย
เรียกว่าเป็นต้นตำรับเลยนะ
อ่ะใช่ครับ
คือรุ่นแรกๆเลยอ่ะ
อืม
ของคำว่า mirrorless เนี่ยที่คนมารู้จักกันในตลาดเนี่ยต้อง
เริ่มเราจะได้ยินเขา Micro Four Thirds แล้วจะมี Panasonic กับ Olympus เนี่ยมาคู่กันเลย
ครับ
นะครับแล้วก็จนตอนนี้ก็ทุกคนก็ทำกล้อง
นะ
mirrorless กันหมดแหละ
แต่ล่าสุดครับเดี๋ยวให้ขึ้นภาพมาเลยครับผมทีมงานนะนี่ขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่มันกล้องหรือกล่อง หรือกล่องหรือกล้อง
นะ เดี๋ยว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 
ถูกแล้วนะฮะ นะนี่เป็นกล้องหรือกล่องครับเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็น Lumix นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่ใช้สำหรับถ่ายงานแบบ professional จริงจัง
อืม
นะครับผมซึ่ง Lumix รุ่นนี้นะมีชื่อว่า BGH1 นะครับผม
ฮะ
BGH1 นะครับซึ่งความเบาของมันเนี่ยเขาบอกว่าครึ่งโลเท่านั้น
500 กว่ากรัม
545 กรัมนะครับผม
โอ้ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากเลยนะ
มากับรูปทรงเป็นกล่องนะครับผมน่ารักน่ารักนะฮะเป็นคล้ายๆกล่องนะครับแล้วก็กว้างยาวสูงเนี่ยนะฝั่งละเนี่ยไม่เกิน10เซนติเมตรเท่านั้น
อ่ะ อืมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
คือแบบฝ่ามือเนี่ย
เล็กอ่ะใช่
ถืออยู่นะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้
อืม
multi purpose เลยนะเดี๋ยวไปให้ดูภาพที่เขาเอาไว้ต่อ
อ่ะ
สิ่งต่างๆนะครับผม
นะครับผม
นี่นะครับคุณสามารถที่จะต่อนะเชื่อมต่อเลนส์นะตะกี้คือที่บอก10เซนนี่ยังไม่รวมเลนส์นะ
นะ อ่ะ อ่ะ
ต่อเลนส์เป็นกล้องโปรนะฮะหรือว่าจะใช้งานแบบโดรนนะบินไลฟ์สดในงานต่างๆก็ได้เช่นกันนะครับโดยที่เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้สามารถต่อระบบไลฟ์สดได้นะครับเพราะว่ารองรับนะครับผมเป็นในส่วนของ
อ่ะ อ่า
Bluetooth Wi-Fi นะครับแล้วก็ Ethernet Plus ด้วย
อืม
คือ Ethernet Plus เนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามีระบบเนี้ย
อืม
มันแปลว่ามันสามารถที่จะสายเนี่ยที่ต่อเนี่ย
อ่าครับ
สามารถเป็น power ในตัวแล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ตในตัวได้
อืม
นอกจากนั้นยังสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันได้
อ่า
สูงสุดเนี่ย12 ตัวเลย
ก็คือในหนึ่งระบบเนี่ยเอากล้องเนี่ยใช้ได้12ตัว control ได้พร้อมกันเลย
นะครับ
โห
สำหรับนะครับในส่วนของราคานะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ผมเห็นราคาแล้วนะครับประมาณ 60,000 บาทนิดๆนะครับ
อืม
ก็ถ้าเป็นราคาของทางสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ 1999 ดอลลาร์เลขสวย
ครับผมอืม
นะคูณประมาณ 30 ขึ้นไปก็ประมาณ
60,000อ่ะ
60,000
อ่ะ
บาทนะครับผมก็จะมาในช่วง December นี้คือช่วงธันวาคมนี้นะครับใครสนใจนะฮะใครที่ถ่ายเป็นแบบว่าแนวแบบ
อืม
professional นะ
อืม
ต้องการไลฟ์สด
อืม
หรือว่าต้องการที่จะออกนอกสถานที่ไปถ่ายโปรต่างๆคือมันเป็น multi purpose
ใช่คือเหมือนกับว่าบางทีเราอยากได้กล้องเล็กๆหน่อยโดยที่เราแบบเราอาจจะแบบ เราไม่ยุ่งกับกล้องตัวนี้เราไม่ตั้งค่าอะไรเราไม่ได้ซูมไม่ได้อะไรใช่ไหมแทนที่เราต้องเอากล้องตัวใหญ่ๆที่แบบมีปุ่มชัตเตอร์มีอะไรที่เราไม่ได้ใช้เราก็อ่ะตัวเนี้ยใส่เข้าไปน่าก็น่าจะสะดวกสบายมากขึ้น
กล้องนี้ถือว่า สามารถใช้ได้งานได้หลากหลายแล้วนอกจากนั้นเวลาที่ไปงานไลฟ์สดเนี่ยนะ
ใช่ อืม
คือปัญหาหลักๆเลยที่เคยเจอนะบางทีนะสัญญาณ
หรอ ถูกไหม
เรื่องของสัญญาณ
network สำคัญ
นะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงที่บอกว่ามี Ethernet Plus แล้วก็มีในส่วนของ
อ่า
Bluetooth ก็ได้ Wi-Fi ก็ได้ นะครับรองรับสัญญาณที่เรียกว่าโอ้โหครบครันจริงๆนะครับคุณผู้ชมข่าวต่อมาครับพี่นัท
ครับผม ครับผม
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยกล้องละมาในส่วนของอินเทอร์เน็ตบ้าง
อ่า ครับผม
นะครับตอนนี้ระบบอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่าแรงสุดเนี่ย ของโลกมนุษยชาติของเราเนี่ยคือ 5G ใช่ไหม
อ่า แต่ว่าใช้ 5G กัน
ซึ่ง
ประเทศไทยเราก็บางพื้นที่นำร่องไปก่อน
เริ่ม นะครับ
ถูกไหม
ก็มีหลายประเทศที่กำลังพัฒนาในส่วนนี้อยู่นะครับแต่ต้องบอกว่าบนดวงจันทร์เนี่ย
ครับผม
ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต
จะมีใครอยู่ไปเล่น
บางทีอาจจะใช้ดาวเทียมหรือใช้สัญญาณที่เป็น
อ่า
radio wave
อ่าครับผม
ซึ่งก็ชัดแต่ข้อจำกัดของมันเนี่ยก็คือบางทีเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรเวลามายังโลกมนุษย์อ่ะ
อ่า
มันมีอะไรบางนิดหน่อยสัญญาณก็จะแบบติดๆขัดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนักบินอวกาศบางทีก็ที่เราฟังสัญญาณอ่ะมันจะ
ครับผม อ่า
ใช่ไหม
อืม
แต่ล่าสุดครับนี่เดี๋ยวขึ้นมาเลยนะครับโครงการนะครับผมของ NASA นะครับเขาทำอะไรใหญ่ๆอีกแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่ว่า NASA จะร่วมมือกับ ของอีลอน มัสก์นะครับผมเทสลานะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของโนเกีย
อ่า อ่า
ล่าสุดนะเขาให้เงินโนเกียเนี่ยนะ 14.1 ล้านดอลลาร์หรือเกือบ400
อืม
กว่าล้านบาท
400กว่าล้านอ่ะ
นะครับให้พัฒนาระบบ 4G บนดวงจันทร์
เอางั้นเลย
นะ คือในโลกเนี่ย 5G ใช่ไหม
นะครับ
แต่บนดวงจันทร์เนี่ยเขาจะเริ่มทำ 4G แล้วเดี๋ยวไปดูภาพโปสเตอร์โครงการกันนะฮะ
ครับผม
Nokia Bell Labs นะครับผมโครงการนี้นะฮะก็เป็นความร่วมมือระหว่าง
อืม
โนเกียแล้วก็ NASA นะครับได้ทุนไปมหาศาลเลยนะโนเกียนะ เขาบอกว่าจะทำให้การสื่อสารเนี่ยดีกว่านะครับสมมุติพี่นัทเป็นนักบินอวกาศ
อ่ะ
บินออกไปนะครับผม
แล้วผมก็ไปเช็คอินที่ดวงจันทร์
นะก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องทนกับอุณหภูมินะอินเทอร์เน็ตนะ
ปึ้ง อ่ะ
การส่งอุปกรณ์ต่างๆบนดวงจันทร์เนี่ยเขาบอก120ถึง140องศาเซลเซียส
อืม
นอกจากนั้นยังมีรังสีต่างๆนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยคุณต้องทำให้มันขนส่งเล็กเล็กลงมา
ต้องเล็กลงขนส่งง่ายเพราะว่าต้องขนไปดวงจันทร์ถูกไหม
คือนึกง่ายๆบางทีของ
เออ
บ้านเราเนี่ยบางทีเน็ตทรูเสียใช่ไหมก็จะมีรถกระบะรถอะไรทรูที่เขาไป
อ่า วิ่งมาละ
แต่ถ้าไปดวงจันทร์เนี่ยเวลาซ่อมแซมเนี่ยทำยังไงต้องส่ง
มัน ต้องคิดว่ามันต้องไม่เสีย
ใช่
ถูกไหม
นะครับผมแล้วก็เขาบอกโครงการนี้เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยก็จะเป็นการรองรับระบบ
อืม
5G ไปในตัวด้วย
อืม
นะคือเอา 4G ขึ้นไปก่อน
อ่ะ
นะแล้วอีกหน่อย 5G เนี่ยเรียกว่าโอ้โหเร็วแรงจริงๆไม่แน่นะในอนาคตเราอาจจะสามารถไปเล่นจับโปเกมอนบนดวงจันทร์กันได้
ครับผม เป็นก็อินเทอร์เน็ตถึงแล้วอ่ะก็เช็คอินได้ก็นะเราต้องไปจับโปเกมอนมันอาจจะมีมิวทูอยู่บนนั้นนะ
<laughs> นะครับผมทีนี้มาข่าวส่งท้ายกันบ้าง
ครับผม
นะครับกลับมาที่โลกมนุษย์
มีอะไรเอ่ยวันนี้
นะครับผม มาในส่วนของ Adobe บ้าง
เขาปล่อยอะไรฟังก์ชันอะไรใหม่ละ
Adobe ตอนนั้นถ้าพูดถึง Photoshop เนี่ยนะ
อ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะทำเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนรมิตใช่ไหม
ก็คือคราวที่แล้วเนี่ยคือเปลี่ยนท้องฟ้าให้ได้เลย
เปลี่ยนท้องฟ้ากลางวันกลางคืนคราวนี้เนี่ย
อืม
พี่นัทเคยรู้จัก Face App ไหม ของรัสเซีย
ที่เราเปลี่ยนหน้า
เปลี่ยนหน้าให้แก่ขึ้น
แก่ขึ้น
ซึ่งก็เป็นเทรนด์มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ
ครับผม
แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับผมทาง Photoshop เนี่ยทาง Adobe เนี่ย
อ่า
ร่วมมือกับ NVIDIA นะพัฒนาระบบ
อืม
AI ขึ้นมานะครับผมเทคโนโลยีนี้เขาเรียกว่า
ครับ
Adobe Smart Portrait
อืม
Portrait นี่คือการ
ก็ถ่ายรูปหน้าบุคคลอ่ะครึ่งตัว
ถ่ายภาพแบบว่าบุคคลต่างๆนะครับผมแต่จะทำยังไงถ้าพี่นัทเนี่ยดูหน้าแบบอ่อนเยาว์ลง
อ่ะ อ่า
หรือบางทีผมอยากดูแบบว่า50-60อย่างเงี้ย
อยากดูภูมิฐานขึ้น
เอาไปหลอกสาวๆใน
อ่า
Tinder
<laughs>
เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ
ครับผม
นี่โอ้โหนี่คล้าย
เดี๋ยวโหอันไหนของอันไหน original
ๆนี่ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมจะซ้ายหรือจะกลางหรือจะขวานะครับผม
ดูไม่ออกเลยนะ อ่า
คือเขาบอกว่าเจ้า AI เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสิ่งต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความ
อืม
อ่อนยาวลงหรือความชรานะครับหรือแก่นั่นเองเอาง่ายๆนะครับ
อ่า อืม น่ะ
เปลี่ยนความหนาของเส้นผมนะเปลี่ยนสีเส้นผมเปลี่ยนทิศทางของแสง แล้วนอกจากนั้นที่เด็ดมากๆเลยนะครับเปลี่ยนแสงสะท้อนจากดวงตา
อ่า ครับผม โอ้โหเฮ้ยมันละเอียดมากเลยนะ
ละเอียดมากคือที่เราไลฟ์สดในสตูอยู่ตอนนี้บางทีแสงมาจากซ้ายมาจากขวา
อืม
แล้วมัน reflect กับแก้วตาเราใช่ไหมดวงตาเราอันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ
อ่ะครับผม อืม
เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผมคุณผู้ชม
Exist within the original image.
อ๋อ
Let's take a look.
นี่นะครับผมนี่อันนี้คือ
อันนี้คือ original
First, we apply to the
วิธีการเขา demo ให้ดู
image data set in the Adobe
อ่ะ
นะครับผมเ ขาบอกว่ามันมี
Sensei AI Toolkit.
facial age
It's a digital blueprint
slider นะ
image fingerprint.
คือไม่ใช่ slider นะคือใช่คุณต้องการที่จะอายุมากขึ้นนะครับคุณก็สไลด์
คือสไลด์อายุได้เลย
Image.
ให้มันมากขึ้นนะ ครับ
First thing I'll do is change the
ขนาดนั้นเลย
ใช่อันนี้เขาปรับให้
position of the subject's head so they're looking slightly out of frame.
ดูนะครับผมนี่
เฮ้ยปรับมุมหน้าได้ด้วย
นะ
I'll adjust the gaze so that our subject is looking
แต่ก่อนที่ทำแค่นี้เนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะ
ใช่ใช่นี่เห็ นสังเกตเห็นอะไรไหมครับ
Now this is really
นี่
Let's lower the facial
เฮ้ยโอ้โ
นะโอ้โหโครง
get a
ห
หน้า ต่างๆนะครับแสง
version of our subject.
ต่างๆนะครับ
I'll adjust the hair thickness slider to give them a different
ผมที่มากระทบต่อ หน้านะ
อ่า
hairstyle.
คือรูปโปรไฟล์ใน Tinder เนี่ยเราจะ เชื่อกันไม่ได้เลย
Now, I can adjust the light direction slider
ใช่นี่ ผมทำให้หนาขึ้นได้
อ่ะ
Changing the light direction affects
คุณ เคยไปที่เวลาไปทำวีซ่าไหมที่เขาบอกต้องเอารูปแบบนี้ไม่เกิน6 เดือน
อ่า
ไม่เกินอะไรนี่ผมถ่ายเมื่อ10 ปีก่อนยังหน้าเด็กๆนี่เดี๋ยวผมใช้แอปนี้นะ
I can
ปรับได้เลยนะครับผม
subject by increasing the facial age slider.
นี่ นะ นอกจากนั้นนะยังสามารถปรับในเรื่องของแสงต่างๆได้อุ้ยเรา
Now,
อ่า
ดูนี่คุณผู้ชม
นี่แก่เลย
นี่อายุเยอะขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยเริ่ม
เปลี่ยนทรงด้วย เออ เฮ้ยเปลี่ยน
ขาวแล้ว
ทิศทางแสงได้ด้วย
นะครับเปลี่ยนทิศทางแสงนะตกกระทบของเงาต่างๆนะครับผม
เออ แล้ว
ถือว่าเจ๋งมากๆ
ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะแบบมันไม่ได้แข็งแข็งเหมือนแบบว่ามานั่ง แบบว่าใช้ Photoshop นะ
Then I'll apply the changes.
ใช่นะครับผมนี่นะครับแล้วเดี๋ยวให้ดู โอ้โหนี่เปลี่ยนมุมได้
Because the effect applies the
อ่า
นะ
changes to one layer,
และที่สำคัญเนี่ยมันเปลี่ยน reflection บน
the artifacts that might have been
ดวงตาได้นะ
อื ม
created by Smart Portrait. NVIDIA GPUs combined with Photoshop AI features like Skin
นี่ ก็มี tools ต่างๆเนี่ยอันนี้ฟังก์ชันเขาเรียกว่า Adobe
offer an amazing new way for
Smart Portrait
อืม
นะครับผมก็เป็นการร่วมมือ
artists to edit in ways they never imagined possible.
นะครับ ในส่วนของ NVIDIA
ครับผม
ก็รู้อยู่แล้วนะทำแบบว่าพวกเทคโนโลยี
อ่า ทำ NVIDIA ก็เจ้าพ่อการ์ดจออยู่แล้วนะครับ
นะครับผมนี่
อืม
คุณจะเด็กลงนะจะแก่ขึ้นนะครับผมนี่แล้วก็ปรับในส่วนของสีสันต่างๆเนี่ยที่มันสะท้อนกับดวงตาได้
นะครับผม อืม ได้
นะซึ่งถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ อีกหน่อยเนี่ยนะพี่นัท
อืม ฮะ
คือนอกจาก Tinder แล้วนอกจากทำ
อ่า
วีซ่าแล้วนะครับผมมีอะไรอีกได้ไหมครับที่เราจะใช้แอป
อ่ะ
ในส่วนของโกงอายุนี้เนี่ย
เยอะเลยอ่ะจริงๆเนี่ยถ้าบัตรประชาชนเนี่ยเขาใช้รวบเอาอัพรูปไปเองจะดีมากถ่ายที่ไรเนี่ยไม่เคยถูกใจซะดี
คือบางที
อืม
ต่อใบขับขี่บัตรประชาชนต่างๆ
เออ
ต้องไปอีกแล้วที่อำเภอบางทีไปไม่ทันโดนปรับด้วย
เออทำรูปเอง
<laughs> บางทีอีกหน่อยนะอันนี้ก็ไม่แน่นะอาจจะอนุญาตให้เรา
อ่า เออ
แต่ต้องเป็นเรานะต้องเป็นหน้าเรานะเอาหน้าคนอื่นมาไม่ได้
อ่า ไม่ได้นะ
นะครับผมทั้งหมดนี้คือสีสันนะคุณผู้ชม ขอฝากกันไว้หน่อย
อ่าครับผม
นะร้านเรานะครับ AV Value นะครับผมใครสนใจนะครับนี่ก็ติดต่อมาได้เลย @avvalue หรือจะเดินทางไปที่หน้าร้านไปดูสินค้าต่างๆได้
ครับผม ร้าน ก็ได้ ใช่ครับ
นะครับผมก็มีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นหูฟังลำโพง soundbar กล้อง นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเอาไม้อัปเดตเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆกันนะครับก็ติดตามกันได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ใช่ ครับผม
แต่ก็ต้องขอทิ้งทวนว่าช่วงสัปดาห์นี้ถึงวันที่ 11เนี่ย
อ่า
เรามีรายการพิเศษนะครับมีโทรทัศน์รวมการพิเศษนะครับผมก็คือเราจะมีการเซลล์นะฮะลดจัดหนักเลยนะครับ 11 11 แต่จะลดอะไรนะฮะแล้วก็แคมเปญเรามีอะไรบ้างเนี่ยยังไม่บอก
อืม อืม
ให้คุณเนี่ยไล่ดูตั้งแต่วันอังคารเลย
เราจะเริ่มเผาหัวไปก่อนเลย
ตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปนะครับแล้วก็วันที่
นะครับ
11 11 เนี่ยคุณจัดเต็มได้เลย CF จัดเต็มได้เลยนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับวันอังคารนี้
ใช่ครับ
27 ตุลาคมนะฮะเวลา 5 โมงเย็นนะห้ามพลาดนะฮะทางไลฟ์สดหรือจะทางไลฟ์ในทาง Lazada ก็ได้
ใช่
นะครับผมกับรายการเอามั้ย by AV Value นะครับแล้วก็เอามั้ยอัปเดตวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ